สวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำเรื่องของอาการบาดเจ็บว่าเราจะต้องฟื้นฟูอย่างไรดีนะครับคลิปนี้จะมาพูดถึงอาการรองช้ำนะครับอาการรองช้ำเนี่ยฮะนักวิ่งเขาคงแบบว่าเข็ดขยาดสำหรับคนที่เป็นอยู่นะครับก็มาดูคลิปนี้เลยว่าเราจะแก้นะครับไขอาการบาดเจ็บ อาการบาดเจ็บของอาการรองช้ำได้อย่างไรมาดูกันครับอุปกรณ์ที่จะใช้ในคลิปนี้นะครับก็คืออุปกรณ์ที่มีผ้าเช็ดตัวหรือว่าเป็นผ้าคีริ้วก็ได้นะครับ อาการรองช้ำเนี่ยเกิดจากอาการที่บอกว่าน่องเราตึงแล้วก็ทำให้เอ็นใต้ฝ่าเท้าเราตึงไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะทำการบริหาร คลายกล้ามเนื้อเอ็นใต้ฝ่าเท้ากันวิธีการคืออย่างนี้ครับ เรานะครับให้เราเนี่ยใช้นิ้วนะครับที่นิ้วเท้าเราเนี่ยหยิบนะครับผ้าคีริ้วหรือว่าผ้าเช็ดตัว แล้วก็โยนข้ามฝั่งไป นะครับ การที่เราทำอย่างนี้นะครับมันจะทำให้เอ็นใต้ฝ่าเท้าของเราเนี่ยนะครับมันเกิดการคลายตัวอย่างเวลาที่บอกว่าเราวิ่งนานๆนะครับ เอ็นใต้ฝ่าเท้าเราจะอยู่ในท่าเดิมนานๆนะครับ มันเลยทำให้เกิดอาการตึงตัวนะครับพอตึงตัวเนี้นะครับเลือดไม่ได้ไหลเวียนแล้วก็เลยทำให้เกิดอาการอักเสบนะครับก็เป็นที่มาของอาการรองช้ำ เทคนิคการทำนะครับก็ทำประมาณนี้ครับ ไปกลับประมาณสิบรอบทำประมาณสักสามเซตนะครับเอ็นใต้ฝ่าเท้าเราก็จะค่อยๆคลายตัวนะครับทำให้อาการบาดเจ็บนั้นดีขึ้นครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปนะครับแก้การบาดเจ็บของการรองช้ำใครที่มีปัญหาอะไรนะครับก็สามารถที่จะ inbox มาสอบถามได้นะครับอยากให้ทำคลิปอะไรนะครับก็ แนะนำกันได้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคนที่คิดว่ามีประโยชน์ครับวันนี้ผม Coach Honda ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ